จะยิ้มเยอะไม่ได้
คือเคนยิ้มได้ตอนนี้เคนโอเคแล้ว
ดัดฟันแล้ว
ดัดฟันแล้ว
แต่ว่ากำลังดัด
กำลังดัดเหรอตรงไหนอะ จริงๆคือดัดแล้วแหละแต่ลืมใส่รีเทนเนอร์ไงคือประมาณลืมใส่มาประมาณน่าจะปีหนึ่งแล้วแหละเพราะว่ามันออกมาเยอะเหมือนกันนะออกมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้แต่เนาะ
เห็นจากฟันกันเลย
ทำไมอ่ะดูพี่
ก็
อะไร
เรื่องนี้คนน่าจะดูฟันของพวกเราทั้งคู่นะครับ ว่าฟันเคนเนี่ยดัดมาแล้วตอนนี้ดัดแล้วเนี่ย
ตังก็ดัดแล้วแต่แบบไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เฉย
ฮะอะไรนะดัดเหรออ๋อ ควรใส่นะ ห้าฟันเฉาะห้าฟันเฉาะ
ว่าตายตาย ถ้าฟันเจาะเนี่ยนะ
ตาลแพ้แน่เลยเพราะว่าตาลฟันเล็กกว่า โอ้โหเดี๋ยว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 แกบอกไปคำได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว อ่ะรักลิง ยิง
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์
อ๋อ ยักษ์ ยักษ์รักยิง
แกก็อ่านแล้วบอกกันสิ ยักษ์เลยรัก น้ำลายกระเด็น
น้ำตาล ฟันพุ่งแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่อยากไม่อยากใส่อยากว่าฮะ
อะไร นี่ผมโกโบมาด้วย
ไม่ทำอะไรนี่ ไม่เอา เงียบไปเลยเคนตามีเรื่องจะแฉเยอะจะบอกให้พูดไปเลย
โอ้ โห
พูดตรงบอกเลย
ไม่มีหรอกฟันใหญ่ก็น้ำตาลแล้วเนี่ยโอ้โห นี่ขุดมาตั้งแต่รากฟันยื่น
พี่เคนได้ปลูกฝีด้วยเหรอ
ปลูกดิเอ้าไม่ปลูกเหรอ
ไม่มี เฮ้ยแต่ว่ารุ่นฉันไม่มีกันแล้ว
ไม่มันมี
ก็สมัยใหม่กันแล้วไม่มีแล้วไม่มี
มี
มันแล้วแต่บางที่ เพื่อนฉันนี่ไม่มีเลย
สิงห์บุรีมีทุกคน
แอะแอะ
แปรงฟันค่ะพี่แปรงฟันยิงฟันสิคะ
อ๋อนี่ฟันใหญ่นี่น่าจะได้พอดี
ฟันคุณคุณฟันคุณใหญ่นะมันน่าจะแปรงได้นะคะคุณ
อ๋อนี่แปลงแบบของน้ำตาลเหรอ
แปรงแบบของ
อ๋อนี่ฟันยาวขนาดใช้
แหมฟันคุณไม่ยาวเลยนะคะพอๆกันนั่นแหละวะ
น้ำตาลเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ อ่ะ
แล้วจะลงใครอยากเล่นกว่ากัน
ผมเล็กกว่าอยู่แล้ว
ตรงไหนวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงไหนโอ้โหเอาเอาจริงน้ำตาลน่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแปรงนะ น้ำตาลเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นแปลงใหญ่
ฟันตาเล็กกว่า
ไม่จริงอ่ะ
นี่ฟันหรือกำแพงเมืองจีน
โอ้โหว่าตัวเองแบบนี้
เป็นแพ็คเลย
โอ้โห พูดไม่ดูตัวเองเลย
ว่าตายตาย
แปรงสีฟันแบบใหม่ ของน้ำตาล
รา ไหนอีฟันเล็ก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่